คดีนี้นะครับยังไม่จบนะครับก็มีการประเมินว่าจะมีการขยายอุทธร์เพิ่มขึ้นได้อย่างน้อย2-3ครั้งเพราะคดีมีเอกสารจํานมากนะครับเรื่องของคดีทักษิณตอนนี้ยังไม่จบนะฮะทักษิณชนะมา3คดีแต่ชนะที่ว่านะครับมันไม่ได้เป็นศาลฎีกาที่พิพากษาถึงที่สุดยังคงมีกระบวนความในการพิจารณาชั้นต้นชั้นอุทธร์ชั้นฎีกาตอนนี้ศาลอุทธร์กลางนะครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ที่ผ่านมาฝั่งเสื้อแดงก็โจมตีว่าศาลใหม่ยุติธรรมสารหม่ความยุติธรรมโน่นนี่นั่นวันนี้ทักษิณก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมลูกของเขาก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและสารก็ให้ความยุติธรรมด้วยการยกฟ้องนะครับในคดีหุ้นชินแต่อย่างไรก็ตามมันยังไม่จบเพราะยังมีคดีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทักษิณและครอบครัวอีกจํานวนมากเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทืศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องคด,ดีหุ้นชินของทักษิณปรากฏว่าหลังจากที่าาศาลภาษีนะครับได้มีคำพิพากษานะครับยกฟ้องนะครับในเรื่องของภาษีอกรหุ้นชินแต่ปรากฏว่าเรื่องนี้ปรากฏว่ายังไม่จบในเชิงปรากฏการณ์ก็ปรากฏว่า ที่สารภาษีอากอรางนะครับมีคําพิพากษาคดีความหมายเลขดำนะครับที่พพาน220ท2 5 6 3ที่นายทักษิณชนวัตรอดีตนายกรมตรีราโจทยืย่นฟ้องกรมสรรพากรนายพงศักดิ์เมธาพิพัฒน์ผู้แทนอธิบดีกรมสรรพากรและนายประภาสสนั่นศิลผู้แทนสำนักงานอายการสูงสุดจำเลยที่3านาย พิสิทธิ์ศรีวรานันท์จำเลยที่1-4ผู้แทนกรมการปกครองในฐานะคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์กรณีประเมินเรียกเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมรานะครับจากการขายหุ้นบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นนะครับจำกัดมหาชนจำนวน1 0 7 0 0 0ล้านบาทโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายโดยคำพิพากษาระบุว่าการประเมินของเจ้าหน้าที่นะครับ พนัากงานประเมินคำวินิจฉัยของสารอุทธรจำเลยที่2ถึง4ในฐานะคณะกรรมการพิจารณาอุทธรที่วินิจฉัยยืนการประเมินไม่ชอบด้วยกฎหมายพิพากษาให้เพิกถอนการประเมินล่าสุดนะครับหลังครบกำหนดระยะเวลาในการยื่นอุทธรเมื่อวันที่18สิงหาคมที่ผ่านมานะครับมีการอ่านคำพิพากษา18กรกฎาคมซึ่งกฎหมายให้ยืนอุทธรใน1นเดือนยื่นอุทธรใน1นเดือนนะครับ จากการตรวจสอบพบว่าครบกำหนดคู่ความทั้งสองได้ยื่นขอขยายระยะเวลาอุทธรคำพิพากษานะครับโดยสารอนุญาตขยายอุทธรฝ่ายทนายของทักษิณโจทย์จนถึงวันที่16กันยายน2565ส่วนฝ่ายอยการนะครับซึ่งว่าความแก้ต่างให้กับกรมสรรพากรขยาย การอนุญาตนะครับไปถึง17กันยายนซึ่งคาดว่าเมื่อถึงกําหนดค,คู่ความทั้งคู่นะครับน่าจะขยายอุทธร์อีกเนื่องจากคดีใหญ่มีเอกาสารจํานวนมากผู้สกข่าวรายงานว่าสําหรับคดีนี้หลังจากที่ศาลฎีกาแผนคดีอาญาผู้ดํารงตําแหน่งทางการเมืองได้พิพากษาคดีอายการสูงสุดยืน่นฟ้องทักษิณชินวัตรร่ํารวยผิดปกติขอริบทรัพย์จํานวน76,000ล้านบาท พร้อมดอกผลที่ได้มาจากการขายหุ้นนะครับบมจอชินคอร์ปอเรชั่นตกเป็นของแผ่นดินผุ้สข่าวรายงานว่านะครับสำหรับคดีนี้นะครับมีการฟ้องร้องกันไปแล้วองค์คณะพิจารณาแล้วนะครับพิพากษาว่าทักษิณใช้อำนาจขณะดำรงตำแหน่งออกนโยบายเอื้อประโยชน์บริษัทชิมคอร์ปอเรชั่นครอบครัวถือหุ้นทำให้ทรัพย์สินร่ำรวยผิดปกติ จึงยึดทรัพย์สินในชื่อทักษิณและครอบครัวที่ได้จากการขายหุ้นและบมจคอร์โพเรชั่น4 6 0 0 0ล้านบาทพร้อมดอกผลตกเป็นของแผ่นดินต่อมานะครับกรมสรรพากรได้ประเมินเรียกเก็บภาษีในการโอนหุ้นชินคอร์โพเรชั่นในผานทองแท้และพินทองทาชินวัตรทำนองว่านะฮะเป็นตัวแทนตัวเชิดของทักษิณจึงเก็บภาษีจากทั้งสองนำเข้าสู่การฟ้องร้องคดีนี้ ซึ่งสารภาษีอากรกลางพิจารณาแล้ววินิจฉัยว่าการเรียกเก็บภาษีจากพานทองแท้และพินทองทาเป็นการดำเนินการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะการประเมินต้องออกหมายเรียกนะครับไปยังทักษิณซึ่งเป็นผู้ถูกประเมินโดยตรงในฐานะตัวการตามมาตรา19แห่งประมวลรัชดากรจึงพิพากษาให้เพิกถอนการประเมินภาษีเรียกเงินจาก ผ่านทองแท้และผินทองทานะครับนั่นหมายความว่าคดีนี้อยู่ในการพิจารณาของศาลในเชิงงานวิเคราะห์ก็คือว่ามีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะครับริบรั์ทรัพย์พสินทักษินโดยผิดปกติก็อ้างหุ้นชินหุ้นชินต่อมากรมสรรพากรก็ไปเรียกเก็บภาษีจากาลูกทักษินนะครับทั้งสองคนนะครับเพราะในข้อมูลเนี่ย คำพิพากษาเนี่ยนะฮะร่รำรวยผิดปกติจริงนะสิ่งที่ตามมาก็คือว่าให้มีการเรียกเก็บภาษีนะครับบุคคล2คนนะเขาก็เรียกเก็บภาษีไปแต่ปรากฏว่า,าสารภาษีกลางเนี่ยยกฟ้องนะครับพยกองขึ้นมาก็อยู่ในระหว่างการอุทธรณ์ที่ต้องดําเนินการให้แล้วเสร็จภายใน30วันของแต่ละฝ่าย คดีนี้นะครับยังไม่จบนะครับก็มีการประเมินว่าจะมีการขยายอุทธร์เพิ่มขึ้นได้อย่างน้อย2-3ถึงครั้งเพราะคดีมีเอกสารจำนวนมากนะครับเรื่องของคดีทักษิณตอนนี้ยังไม่จบนะฮะทักษิณชนะมา3คดีแต่ชนะที่ว่านะครับมันไม่ได้เป็นศาลฎีกาที่พิพากษาถึงที่สุดยังคงมีกระบวนความในการพิจารณาชั้นต้นชั้นอุทธร์ชั้นฎีกาตอนนี้ศาลอุทธร์กลางนะครับอย่างไรก็ตามสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ที่ผ่านมาฝั่งเสื้อแดงก็โจมตีว่าสารใหม่ยุติธรรมสารใหม่ความยุติธรรมโน่นนี่นั่นวันนี้ทักษิณก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมลูกของเขาก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและสารก็ให้ความยุติธรรมด้วยการยกฟ้องนะครับในคดีหุ้นชินแต่อย่างไรก็ตามมันยังไม่จบเพราะยังมีคดีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับทักษิณและครอบครัวอีกจํานวนมากเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าจ่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทสศักดิ์จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ทินนี่คือแหลมทองซับเนื้องนองของเราเผ่าไทยได้นาเคี้ยววิไลประชาไทยรักเพียงชีวศส,สนา 好。Huh? <laughs> hey, hey, hey.